นี่ก็ย้ายแปลงครับย้ายแปลงก็ไป5 ไร่2 คันออกมาก็10 โลแล้ว ไม่รู้ว่าแปลงอยู่ตรงไหนนี่ก็ตามกันไปครับช่วย ค่าแรง บักแดดมา4 วันค่าแรงบักแดดนี่7,000 กว่าแล้วครับ7,000 กว่า 7,000 กว่านะก็คิดให้ร้อยละ 10ร้อยละ 10ล่าสุดก็ แม่มันเบิกไปแล้ว5,000ครับค่าแรงลูกชายครับ แต่ไม่อยากให้ลูกทำงานนะแต่เบิกค่าแรงลูกไปแล้วครับเบิกค่าแรงลูกไปเรียบร้อย แม่เบิกไปแล้ว5,000ก็ มาวันนี้เพชรเจริญจอดครับ ไม่ได้เกี่ยว ไม่มีที่ลงก็เลยจอด ก็จะ อพยพแล้ว เพราะว่า เราไม่ได้มีล็อกลงอยู่นี่แล้วแต่ก็ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจว่าเอาเจ้าเพชรเจริญมาเกี่ยวที่นี่ว่า จะเอามาช่วยย้ายพรพัฒสอน ก็พอดีนายหน้าโทรตามให้ไป อีกจังหวัดหนึ่ง คนละจังหวัดกัน บอกให้ไปเรียนก็ไม่ไปไม่อยากไป <laughs> โอ้ย มันบอกว่ามันได้คะแนนน้อยที่สุดในห้องแล้วตอนนี้ ก็มือปืนเก่าเราก็อยากมาช่วยแต่ว่า ไปเชื่อมเหล็กแล้วไม่รู้จะมายังไง ก็บอกให้มันมาเปลี่ยนหลานหลานจะได้ไปโรงเรียน ก็อยากให้เขาไปเรียนนั่นแหละ ขาดเรียน1 วันแล้วเนี่ยวันนี้1 วันแล้วถ้าเขามาเปลี่ยนก็จะได้ส่งแดนไปโรงเรียน เพราะว่า เอาตรงๆนะมัน งานเรายังไม่ได้เก่งแล้วก็ งานมันต้องเคลียร์ทุกแปลงทุกแปลงมันไม่มีคนเคลียร์งานไม่มีคนถามแล้วก็มันก็อยู่กับเฮียหมู2 คนเขาก็แพ็คคู่กันลงตัวกันแล้ว เขาไม่ให้ยุ่งเขาไม่แยกกันด้วย นั่นแหละมันปัญหาผมก็เลยถ้าผมอยู่กับบักแดนก็โอเคครับ อยู่กับลูกชาย ก็ ยังไงก็ไม่รู้นี่ <laughs> แล้วแปลงก็ไม่รู้อยู่ไหนครับ ตามกันไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าแปลงอยู่ไหน บางทีก็มันเป็นงานเก็บเราก็ต้องมาเก็บให้นะครับบางที นายหน้าเขารับงานเราก็ต้อง ทำหน้าที่เรานะครับ จะไกลจะยากจะง่ายเราก็ต้องไปครับ เนี่ยก็โดน5 ไร่5 ไร่2 คันนี่ ถ้าคิดค่าน้ำมันมันก็ไม่คุ้มหรอกแต่ว่ามันเป็นหน้าที่มันเป็นงานครับ มันเป็นงานที่เราต้องรับผิดชอบ เรามันก็งานมันมียากมีง่าย มีหินมีกระดูก มีหมูมีบ้างอะไรก็แล้วแต่ ต้องดูหน้างาน บางแปลงก็มีไร่2ไร่ก็ต้องไปนะแต่บางแปลงเจ้าของเขาเข้าใจเขาบอกรถมาไม่คุ้มเขาจ้างคนหักมือเขาสงสารรถบางทีเขาก็มีครับ เคยเจอแบบเคสหนึ่งมั้ง ไม่ใช่ลูกไร่ไม่ใช่อะไรของนายหน้าเราทั้งหมดครับแล้ว แปลงนั้นเขามาขอมั้งเขาว่าเนี่ยตรงนี้ของเขาแค่2ไร่อะ ขยับรถไปย้ายไปเกี่ยวก็มันอยู่นอกงานแล้วเนี่ยไปอีกประมาณ 3-4 โลเขาบอกเนี่ยประมาณ 3-4 โล2ไร่นะครับ2ไร่2ไร่ผมก็เลยว่างั้นขอไร่ละพันเหมาไปเลยขอไร่ละพันจะไปเกี่ยวให้ เขาไม่เอา เขาจะเอาไร่ละ500 <laughs> ผมบอกผมไม่ไปมันไม่คุ้มหรอกบอกงี้ ผมก็ไม่ไปเพราะว่ามันไม่ใช่ลูกไร่นายหน้าแล้วนายหน้าเขาก็ให้เราตัดสินใจว่าจะไปก็ไป ไม่ไปก็ไปงานตามนายหน้าบอกนี่ที่ผมเคยเจอมานะ บางทีก็ มีเคสหนึ่ง อะไรนะแกเล่าให้ฟังเนาะ ข้าวโพด8ไร่ครับข้าวโพด8ไร่จ้างคนหักมือนะครับหักมือจ้างเหมาเป็นกระสอบละ150 บาทครับกระสอบละ150 บาท จ้างคนหักมือนะแล้วไปขายได้4.50 บาทนะ ที่เป็นหักมือหักฝักอ่ะ8ไร่เขาหมดเงินไป20,000 บาท 20,000 บาทนะเนี่ยแต่ไม่รู้เขาขายได้เขาได้ข้าวโพดเท่าไหร่ผมไม่ได้ถามแต่เขาเล่าให้ฟัง ผมก็เลยบอกว่าแล้วเที่ยอย่างเงี้ย ทำไม แล้วรถเกี่ยวมันลงได้แต่เขาบอกว่า มันไม่คุ้ม รถเขาไม่ไปให้เพราะว่ามันอยู่ไกลมันอยู่ลึกแล้วไม่มีแปลงเดียวโดดๆด้วย ผมก็เลยว่า แล้วทำไมไม่เหมาให้รถเขา อย่างเงี้ยเกให้เขาไร่ละพันอ่ะยังไงเขาก็ไป ไร่ละพันก็เป็น 8,000อ่ะเราไม่ต้องมาเสียไปรับส่งคนงานหมดค่าแรงอ่ะ20,000อันนี้ผม เขาไม่ได้มาบอกเรานะเราก็พูดถึงเปรียบเทียบว่า จ้างคนอ่ะหมดเท่าไหร่ถึงไหนถึงกันก็กล้าจ้างแต่กับรถอ่ะจะเล่นตามเกมอย่างเดียวบางทีค่าเทรลเลอร์เขาไม่ได้บวกนะครับเขาไม่ได้มี ค่าเทรลเลอร์ให้ ค่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็ ประเด็นคือประเด็นและปัญหานั่นแหละ เนี่ยก็ยังไปไม่ถึงนั่นนี่ผมวิ่งมาก็ น่าจะ จากที่พักมานี่ก็ประมาณ ต้องมี10 โลเลยเหรอครับเนี่ย ถึงแล้วมาจอดไม่รู้ว่าแปลงอยู่ไหนเนาะ น่าจะถึงแล้วครับก็เป็น เรื่องเล่าแล้วก็คือหน้างานจริงชีวิตจริง มันไม่ได้สวยหรูที่ทุกคนคิดเลย แล้วงานหายากครับรถก็หายากแล้วนายหน้าดีๆก็หายากแต่นี่ก็แค่เงินชัวร์ครับเงินชัวร์ไม่โกงแม้แต่บาทเดียวชิวๆครับ ทำได้ เมื่อวานก็ขนาดกี่ย้ายเมื่อวาน5ย้ายก็ได้ไปเท่าไหร่ ได้ไปเกือบ80 ตันอ่ะ2 คัน เกี่ยวร่วมกับเสี่ยบอย เก่งมาก รถเก่ง แล้วเสี่ยบอยมาผัวเมียนะครับ เมียย้าย ช่วยย้าย ผัวเกี่ยว ก็ถึงบอกว่าไง ถ้าเป็นรถคันเดียวน่ะ เราขับเองเราเหลือเยอะครับ อย่างถ้ามีลูกน้องเนาะต้องมีร้อยละ 10นะครับ ร้อยละ 10ก็ <laughs> ถ้าผมจ้างคนอื่นไม่ได้ให้น้องแดนนี่ ผมก็ตั้งแต่มาตั้งแต่โรงงานมา4 วันนี่ ผมต้องหมดเกือบ 8,000 แล้วต้อง 8,000 นี่ ได้ค่าน้ำมัน2 วันเลยนะ ก็ถ้าสู้จริงอ่ะ แต่ผมขับไม่ได้แล้วเพราะว่ารถมัน2 คัน แล้วต้องมีคนเคลียร์งาน ต้องมีคนย้าย แล้วเทรลเลอร์เราตัวเดียวอะต้องมีคนย้ายช่วยย้าย แล้วเคลียร์หน้างาน งานมันก็ยังไม่นิ่งอ่ะ มันไม่ใช่ว่ามีงานเหลือเลือกไปลงตรงนู้นตรงนี้ปล่อยแล้วแต่นายหน้าสบายงั้น มันไม่ใช่ครับ มันต้องมีคนถาม ต้องพาไปลงแปลง ถามแปลง หลายอย่างครับ ก็ คือพระท่านเลี้ยวแล้ววันนั้นนึกว่าหอดแล้ว <laughs> ไปอีกแล้วครับ <laughs> เดินทางไปต่ออีกแล้ว ไม่รู้อยู่ไหน ก็ราคาแย่ครับ ราคาแย่ ราคาข้าวโพดแย่มาก ตอนนี้5 บาทกว่านะครับ ความชื้น 30นะ5 บาท 90หรือเปล่า5 บาท 90ไม่ถึง6 บาท แต่ก่อน 7-8 บาทครับ อ่ะ ลงเทรลเลอร์แล้วครับ สู้เขาครับ อาชีพนี้ เรายังไม่เก่งครับ เรายังประสบการณ์เรายังน้อยครับ แค่ปี 2 ปี ต้องสะสมประสบการณ์เยอะๆหน่อย เรายังไล่หน้างานไม่ถูก เราอะไรอะไรเราก็ต้องลองซื้อประสบการณ์ไปก่อนครับ ซื้อใจคนหาประสบการณ์ไม่ไปก็ไม่รู้ เจอดีแล้วก็เก็บไว้ เจอในหน้าดีเราก็เก็บไว้เราก็จะอยู่กับเขาตลอดเราก็ล็อกงานล็อกงานให้เขาเลย เราจะไม่ไปไหนช่วงนี้เขาต้องการเราก็จัดให้เขานี่มาถึงแปลงแล้วครับแปลงนี้ว่า5 ไร่มั้งแล้วไม่รู้ไปไหนอีกต่อผมก็ยังไม่รู้เลยเนาะเอาชีวิตจริงของอาชีพรถก็หลายคนถามเข้ามานะครับผมจะซื้อรถเกี่ยว ผมไปอยู่นอกบอกโอ้โหผมไม่สนับสนุนเลยนะ แต่ก็ยังว่าแหละครับ คนมันอยากได้ห้ามยังไงก็ไม่ได้หรอกครับหามคนอยากได้ มันต้องเจอต้องลองด้วยตัวเองครับ มันไม่ได้ลูกหลายคนก็เขาท้อคนที่เล่น คนที่เขามีตังค์เขาไปทำงานอยู่นอกเขาอยากได้ก็ ลองดูครับลองดูครับ มันไม่ผิดไม่ถูกบางทีพื้นที่เขาอาจจะดีกว่าสิ่งที่เราเจอก็ได้ครับ อันนี้ต้องเจอไผเจอมันพ้อไผพ้อมันมักไผมักมันครับ สวัสดีครับ